คนฉลาดมักจะคิดหาวิธีเอาตัวรอดก่อนอย่างอื่น ในป่าทึบแห่งหนึ่ง วัวตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นตามลำพัง ไปตามต้นไม้ใหญ่ ในบริเวณนั้น สิงโตตัวใหญ่มองเห็นวัวตรงหน้า มันค่อยๆ ย่องเดินตามเจ้าวัวอย่างใจเย็น สิงโตเร่งฝีเท้า รีบวิ่งกระโจนไล่ตามเจ้าวัวอย่างรวดเร็ว มันตั้งใจจะจับวัวเป็นอาหาร วัวเห็นสิงโตกำลังวิ่งมาหามัน มันจึงรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต วัววิ่งหนีการไล่ล่าไปในป่าทึบจนเหนื่อยหอบ มันกำลังมองหาที่หลบซ่อนตัว มันวิ่งหนีการไล่ล่า จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นก็มีแพะตัวหนึ่งท่าทางดุร้าย กระโจนออกมาจากในถ้ำ มันยืนขวางทางเข้าปากถ้ำแล้วพูดกับวัวด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตร
อย่าเข้ามานะเจ้าวัว ที่นี่เป็นบ้านของข้า ข้าไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปข้างใน ถ้าเจ้าเข้ามา ข้าจะขวิดเจ้าท้องแตกแน่
เจ้าวัวโมโหมาก มันพูดกับแพะว่า
ข้ากำลังหนีการไล่ล่าของสิงโต ขอข้าเข้าไปหลบซ่อนตัวสักครู่ไม่ได้หรือไง เจ้านี่ช่างใจดำ และไม่มีน้ำใจเอาซะเลย
เจ้าไปหาที่หลบซ่อนตัวที่อื่นเลย ข้าไม่ชอบให้ใครมายุ่งด้วย เดี๋ยวข้าจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
ก่อนที่เจ้าวัวจะเดินจากไป มันพูดกับแพะด้วยความโมโหว่า
เจ้าแพ้ อย่าเข้าใจผิด ที่ข้าหนีไปเพราะกลัวเจ้า ถ้าข้าไม่ต้องรีบหนีการไล่ล่าจากสิงโต ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้ฤทธิ์เดชของข้าซะบ้าง
จากนั้นวัวก็เดินจากไปด้วยท่าทางหงุดหงิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงเลือกเอาตัวรอดดีกว่ามัวแต่ทะเลาะกับคนพาล ถ้าน้องๆชอบนิทานสนุกๆแบบนี้ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ